เอาแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ตอนนี้อยู่ที่แถวแถวม่อน หมอกทะเล เอ้ย ม่อนหมอกตะวัน จ่ายแล้ว นี้ ดอกเสี้ยนใช่ไหมครับ
ดอกเสี้ยนฝรั่ง
ดอกเสี้ยนฝรั่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างใน
กินหมูเปล่า กินหมูปิ้งไหมเหมือนแม่เอาเปล่า ขอตังค์แม่ คนอะไรไม่ยอมพกเงินมา ไปกินข้าวเช้า ก่อนที่จะมูฟไป
ถ้ำสีฟ้า เรามาถึงถ้ำสีฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ อยู่ตรง หน้าทางเข้า ถ้ำสีฟ้า เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันว่ามัน สีฟ้าจริงไหม หรือเป็นสีอื่น ไปดูกันครับ มุมนี้เป็นมุมทางออก ของถ้ำสีฟ้า เดี๋ยวไปดูว่า จะได้ภาพเป็นแบบไหนบ้าง เดินไปแล้ว ถ้ำสีฟ้าเป็นไงบ้าง
ก็
แปลกๆดีเนาะ
อืม
มันก็เป็นลวดลาย ถ้ำที่ แปลกกว่าที่อื่นนะ ที่อื่นมันจะดำๆมืดๆ อันนี้จะเป็นแบบลายเทาๆอมฟ้า สลับขาว ก็ได้มุมถ่าย นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่สวนป่าดอยบ่อหลวง มากางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่เอารถพี่ไปแอบด้านหน้านะครับ ซ้ายหน่อยแล้วขึ้นมาติดต่อด้านบน
อ๋อครับ ขอบคุณครับ กว่าจะมาถึง 6 โมงแล้ว
ค่าบำรุงสถานที่คนละ100เนาะรู้แล้วเนาะ
อ๋อ เมื่อกี้เขาบอกมาครับ
เตรียมเงินพร้อมแล้วเนาะ
<laughs> อันไหนนู้นไหม
ไปดู อันนี้คือที่ล้างจาน อันนี้คือลานกางเต็นท์จุดที่ 1
มันก็จะเอียงๆนะตรงเนี้ย สวัสดีครับ เช้าวันที่2 เมื่อวาน มาถึงกลางเต็นท์ได้ก็ สลบไปเลย <laughs> ไม่ไหว เดี๋ยววันนี้จะไปเดินหา จุดถ่ายรูปกัน ไป
แม่เดินอย่างเงี้ย
แม่เดินอีกแล้ววันนี้
กินยาแล้ว
กินยาแล้ว โอเค แต่ถ้ามัน แค่ลงมาฝั่งนี้มั่ง เอาข้างๆดีกว่า
นี่ไงลงไปเนี่ยถ่ายลงเนินอ่ะ
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ตรงต้นไม้
มันลงไปเป็นแถวไง
ตรงนี้ตรงต้นไม้เนี่ย
นี่เหรอ
หยิบซ้ายมาหยิบซ้ายมา
เสื้อมันแบะออก
ไหนยัง
1 2 3จากจุดนี้ก็
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข 108
เปิด GPS สวนป่าดอยบ่อหลวง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 108
เขาให้เลี้ยวขวาไปที่108นะครับ ไปที่ จุดต่อไปจะเป็นทะเลหมอกยุนไหล อันนี้ก็ถึง น่าจะเป็นหมู่บ้านสันติชนเนาะ
มีของขาย
หมู่บ้านจีนยูนาน ทางขึ้น ทะเลหมอก ยุนไหลเนาะ แคบนิดนึง รถเก๋งขึ้นได้นะขึ้นได้ปกติ แต่ทางจะแคบ ทางไหนต่อ
นี่มาซ้ายมือที่มันชันขึ้นได้มาก
ทางนี้เหรอ
ใช่ ได้เหรอ
โอ้
ต้องซิกแซกไง ได้
ใช่เหรอ
เออเฮ้ย
ใช่ปะ อ๋อมันมีลานจอดรถตรงนู้นเปล่า
ดูไปดูลานรถริมนู้นก่อนไหม อย่าเพิ่งขึ้น
เหมือนมันไม่ได้ขึ้นทางนี้
ไม่ใช่ทางนี้เนาะ
ใช่
แต่
เห็นปะน่ะขับตามเข้าไป
โน่นโน่นโน่นทางโน้นทางโน้น
อันนี้น่าจะเป็นแบบเก่าทางเก่าแล้ว
ทางเก่าอาจจะเป็นทาง
เออใช่
เออ
เก่านะ
ใช่ใช่ ทางเก่า
รถก็เล็ก <laughs> เดี๋ยวไปทางยากอีก นี่ทางนี้
อ๋อทางไหนทางไหน
โอ้ GPS เกือบพาเข้าลุยดินซะแล้ว
ไม่นี่ GPS มันก็มาทางถูก
เมื่อกี้มันให้เลี้ยวไง
อืม อืม ติดต่อที่พัก ถึงสักที ไปอีกหน่อยได้ข้างหน้า
ใช่ไหมเนี่ยใช่อันนี้ไหมเนี่ย
ติดต่อที่พักเขา
เดี๋ยวลองลงมาถามดู
ตั้งหลักตั้งหลักรถใหม่
ตรงนี้เป็นที่พักอย่างเดียวไม่มีลานกางเต็นท์นะ
เรายังไม่ถึง
ต้องขึ้นไปอีกหน่อยนึง ขึ้นไปให้สุด ตรงนี้แหละ ไม่รู้แวะทำไม เอานี่ตรงนี้
นู่นไงก็ไปจอดตรงนู้นน่ะ
เห็นกำแพงนี้ไม่ใช่เลย ไป
ถูกแล้วนะรอบนี้
ถูก น่าจะต้องเดินขึ้นไปตรงนี้
ก็มีตรงนี้ก็มีแถวนี้ก็มีครับ
อ๋อเรียบร้อย
ตรงไหนว่างๆนี่คือได้หมดเนาะ
ได้หมดได้หมด
อ๋อ3 คนครับ เต็นท์ 2 เต็นท์
สามคน ครับ สามคน300ครับ
ครับ300
เอ๊ะเอารถต้องเอามารถมาใกล้ๆนี่ตรงใช่ไหม
ครับเอารถถอยเข้ามาจอดที่นั่นแล้วก็เอาเข้ามา
เนี่ย รถมาจอดนี้
แล้วก็ไปเลือกทำเลกลางได้เลยใช่ไหมครับ
เลือกทำเลได้เลยครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ
ตรงนี้แล้วก็ขวางแล้วก็หันหน้าสองเต็นท์ออก
ปักเสาเลย
เนาะโอเค อ่ะ เรามากิน ถ้วยร้อนก่อนเลยอันนี้ แจ่วฮ้อนแซ่บ อันนี้นะ อันนี้ของแคทนี่ของแม่อะไร ถ้วยร้อน หม่าล่า อ้าวลองดู
ดูดิ
ใช่แหละ
ฉีกถุงพลาสติกที่หุ้มถุงความร้อนอยู่ฉีก
นั่นน่ะสิ
นี่ถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้ ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะร้อนนะถุงแบบนี้ เห็นไหมร้อนนะ
ยังยัง
แน่พองแล้ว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 
อ๋อมันเริ่มพองนะมันเริ่มพอง
ว้าว
ร้อนแล้ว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 
อุ้ยมันขึ้นแล้ว อุ้ย
โอ้ยร้อน
ผมหน้าร้อนร้อนร้อน
<laughs> ก็อยากรู้ไง อันนี้มันร้อนนะเนี่ยเอาเทน้ำก็ต้องรีบใส่ อ่ะครบ5 นาที ควันยังลุกอยู่เลย ลองดู
ฟันลุก ฟัน
สุกไหม เป็นไง
สุดยอด
โอ้ ถ้ามีเนื้อมีอะไรก็ใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกก็น่าจะสุกนะ
โอ้
ไข่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สุดยอด แซ่บ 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 ไอ้นี่ยัง
หม่าล่าอร่อย เดี๋ยวลองแจ่วฮ้อนเป็นไงวะ
อ๋อเหมือนต้มยำเลย แค่ดูมาล่า
แจ่วฮ้อนก็เป็นอีกแบบเนาะ
เอออร่อยอะ
เอออร่อย
แจ่วอร่อยเหมือนต้มยำ แซ่บอันนี้แซ่บ
อร่อยทั้งสองอย่างเลย
กินเลยนะ
กินดีกว่า อ่ะลุย ถ้า ใครสนใจก็ สั่งได้นะครับเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์เอาไว้ ใต้วิดีโอ คราวนี้ ไปกินกันก่อนดีกว่า หิวแล้ว กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะลงกันไปที่ ถนนคนเดินปายเนาะ ตอนนี้ก็ ประมาณ ทุ่มกว่าๆแล้ว ตอนนี้ก็มาจอดรถกันที่ วัดหลวงเนาะ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึง เสียค่าบำรุงวัด 20 บาทนะครับ แล้วก็เดิน อีกนิดนึงก็จะถึงถนนคนเดิน พร้อมมากคนข้างหลัง ดูชุดดูชุด โอ้โห มีผ้าถุงด้วย เอาไป ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวไว้ใส่พรุ่งนี้
ช็อปเก่ง
<laughs> ไปไหนต่อ
ถ่ายรูปไง
โอเค ไปกลับรถกันไกลหน่อยตั้ง5 โล GPS พาหลงอีกแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ก็มืดดี คนเดียวเลย
ดูสภาพ
อะไร
แบก ขาตั้งกล้อง ดู
นี่กล้อง
กล้องอ่ะไม่ใช่
แบตก็หมด